อืม
เออ
อืม
รู้จักว่ากล้องอัดคลิปก็ดีดใส่เลยนะเธอ
อืม เออ อืมอาจู
คุณตำรวจ
อาจูอาจู
โอ้ย
อาจู
คุณตำรวจ
นะ
โอ้ย
อาจู
เออ
อ
โอื้
ม โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยฝนตก ฝนตกใส่หน้าเปียกหมดเลย
<laughs> เอาทำไมฝนตกหย่อมเดียวทีนี้
ฮะ
<laughs> โอ้ย
อ๋อ
อาจึง
อาจูอาจูฝนตกใส่หน้าเลย
<laughs>
ฝนตกใส่หน้าเปียกหมดเล
พี่โชว์เพิ่งถึงบ้านนะคะ ตอนประมาณ3
ย
ทุ่มกว่า ล้างตัวให้นิดหน่อยแล้วก็สดชื่นตามที่เห็นเลย
อาจู อ่า อาจู
อ้า
อาจู
ว้าโอ้ย
อืม อาจมูกใช่ปะ
ว้าย
อาจูอาจู อาคู อืม
โอ้ย
อืม
ว้าย
อืม จ๊ะเอ๊ะ
<laughs>